ก็วิวที่อยู่เบื้องหน้าท่านครับ มันอาจจะมืดนิดนึงครับ เป็นจุดชมวิวที่เขารังครับ เขารัง View Point at Phuket ครับ And opposite, no, in front of you is the Phuket City. ไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห พี่ถ่ายไปพี่เห็นอะไรบ่
เห็นบรรยากาศ
ทำไมมันมืด มืดแล้ว GoPro ไม่เห็นเลยอะ ให้ปรับให้ไหม ปรับเป็นชัดลั่นธรรมดาไหม
ไม่พอละแค่นี้โอเคละ
ไม่ มันเป็นตั้งเวลาไง
บอแบบตั้งเวลา
เพื่อว่าอยากกดเลยไง
บอบ่อยากกด มันมือเขาวันนี้
ได้
บ่มีขาตั้งกล้อง
Phuket City ครับ Welcome to Khao rang Viewpoint at Phuket. หอเกียรติยศ 100 ปีครับ 100 ปี 100 year monument of Phuket. And that is the restaurant Phuket, Thailand. โอ้นี่ด้านในครับ Inside the monument.